สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับมาเจออีกหนึ่งคันนะครับผมใครที่กำลังมองหาคลาสสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับผมจะไปออกมือหนึ่งนะครับจะไปออกมือหนึ่งก็แวะมาดูคันนี้ก่อนนะครับผมแวะมาดูคันนี้ก่อน คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพมือหนึ่งเลยของแต่งก็พร้อมนะจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับกุญแจสองดอก book service ครบไมล์ สองพันห้าร้อย ใครอยากได้นะครับหรือใครคิดจะไปออก แซด สี่ร้อย นะครับตัวนี้จะเป็นตัว เอส อี แล้วนะครับผมตัวแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับใครที่คิดจะไปออก แซด สี่ร้อย มือหนึ่ง นะครับผม มาดูคันนี้นะครับผมประหยัดไปเกือบแสนเอางี้แล้วกันประหยัดไปเกือบแสนเลยนะครับผมโอเคเราไปดูรอบคันว่ามันสวยยังไงไปฮะ สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเย้นะ ใครที่กำลังจะ ออกมือหนึ่งนะครับผม แซด สี่ร้อย เอส อี นะครับ แซด สี่ร้อย เอส อี นะครับ ให้แวะมาดูคันนี้ก่อนเอางี้เลยกว่า ให้แวะมาดูคันนี้ก่อน มาเรามาดูไมค์ก่อนนะครับผม ไมค์อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับไมค์ สองพันห้าร้อย กุญแจมีอีกดอกหนึ่งยังไม่ได้ใช้นะกุญแจสองดอก book service ครบนะครับผม เป็นไงแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนนะ เรามาดูรอบคันนะว่าเป็นยังไงนะคันนี้เริ่มต้นออกรถ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผมผ่อน สามพัน ต้นๆสี่ปีนะครับผมผ่อน สามพัน ต้นๆสี่ปี ประหยัดไปถ้าเทียบกับหนึ่งมือหนึ่งแล้วเนี่ยเกือบแสนเอางี้ดีกว่านะครับก็เกือบแสนนะฮะเกือบแสนเลยนะครับผม คันนี้นะเป็นตัว เอส อี นะครับแต่งมาจากโรงงานแล้วนะครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมเรามาดูรอบคันนะ สภาพรถเป็นไงสวยชิวจากโรงงานนะไฟหน้าใสๆนะครับผม ใสกิ้งเลยนะครับผม สวยสวยมากนะคันนี้นะ กาดหม้อน้ำน่าแต่งมาจากโรงงานดูครับ ดู รอยแต้มจากโรงงานนะดูครับสวยมากนะครับสวยมากยางดูยางจากโรงงาน เต็มเลยนะเต็มอะยางจากโรงงานเต็มนะเต็มเราดูยางจากโรงงานยังไงนะครับคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบเก้านะผมลืมบอกนะ เป็นรถ สองพันสิบเก้าจุดสิบเก้า นะครับผมอ่ะ กันล้มจากโรงงานใหม่กิฟนะใหม่ๆเลยนะดูเครื่อง นะนี่ดูเครื่องนี่นี่เป็นไง นี่อ่ะผมเพิ่มแสงให้หน่อยนี่ แต้มจากโรงงานนะครับผมสวยจริงนะคันนี้นะต้องบอกว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับผม ท่อนะ ท่อไดนามิกอันนี้นะครับน่าจะประมาณเกือบหมื่นนะครับเหมือนฟูลเลยนะครับใหญ่มากนะออกประมาณคอสามนิ้วนะเบลเลอร์เลยนะ แต่เสียงโหดอยู่นะเสียงโหดสวยๆเป็นไงอ่าสวยๆเลยแจ่มๆเลยนะผม นี่นะ สวยๆแจ่มๆนะเบาะก็สวยๆนะเบาะสวยๆนะครับผมชุดสีข้างหลังก็สวยๆนะ มีท้ายสั้นจัดมาด้วยนะท้ายสั้นพับได้ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับผม ดู ดูฮะ ดูผ้าเบรกเต็มนะฮะจานเบรกยังไม่กินเลยนะครับเนี่ยใส่กิ้งนะจานเบรกยังไม่กินเลยนะครับผมดูดู สวยนะ คันนี้เนี่ยตอนนี้ แซด สี่ร้อยเนี่ยราคาขึ้นแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งเฮ้ยสองแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผมสองแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผมตอนนี้ แซด เอส อี ตัวเนี้ยออกประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับผมอ่ะ มา โซ่สเตอร์ จากโรงงานนะครับผมสวยเลยนะ กิฟนะครับผม ยางนี่ยางเห็นไหมครับยางอันนี้ยางปีผลิตนะครับยางปีผลิต สองพันสิบเก้า นะครับยางที่ติดมาจากโรงงานเส้นยังอยู่นี่เหมือนไง เส้นยังอยู่นะครับผมสวยมากดูโช้คดูเครื่องคือผมอยากให้ดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับโอ้โหใหม่กิฟนะ เครื่องฝั่งนี้ก็ สวยกิฟ ไง โอเคประมาณนี้นะ ทั้งสวยๆและสวยๆนะ กระจกปลายแฮนด์แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมดูฝั่งนี้ นี่นั่นไง โอ้สวยๆนี่ครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับผม รถคันนี้ออกปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันสิบเก้า นะคศสิบเก้า สวยมากครับ เอส อี เอส อี มันต่างจากธรรมดายังไง หนึ่ง คือชิลนะครับ สอง ไฟเลี้ยวนะครับผม สาม กาดหม้อน้ำกันล้มอกล่างนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์ นะครับตัวสติ๊กเกอร์ครับแต่เป็นตัวพิเศษเป็นตัว เอส อี นะฮะ Special Edition นะครับผม Special Edition ประมาณนี้นะ Special Edition คราวนี้นะครับผมอ่ะของแต่งก็จะมีท่อนะท่อเบลอเลยนะ แล้วก็ท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวตาแมวประมาณนี้กระจกปลายแฮนด์นะครับผมส่วนที่มาจากโรงงานคือชิลกาดหม้อน้ำกันล้มอกล่างนะสติ๊กเกอร์ลายพิเศษ เอส อี นะครับคราวนี้เรามาดูตัวถังสวยมากนะครับอันนี้นี่ นะกันรอยจากคาวาซากิเลยนะครับผมประมาณนี้นะ ดูอ่ะ คันนี้อย่างที่ผมบอกครับมาพร้อมกับกุญแจสองดอก book service ครบนะครับ book service ครบเลยนะครับ ไมล์ สองพันห้าร้อย ใครที่ กำลังมองมองหามือหนึ่งแวะมาดู เอส อี คันนี้นะครับ ไมล์ สองพันห้าร้อย นะโอเคนะครับผมอ่ะเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับผม ไง คันนี้ได้ไปผมบอกเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องแต่งแล้วนะครับผม ไม่ต้องแต่งแล้วนะ ผมก็ไม่รู้จะแต่งยังไงแล้วนะคันนี้ คือมันมันแต่งมาจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ท่อนี้ก็แต่งมาท่อนี้ถ้าเบิกใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ เจ็ดแปดพัน ต้องมีนะครับ เจ็ดแปดพัน ต้องมีแล้วก็กระจกปลายแฮนด์ก็ใส่มาแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับรถบ้านมือเดียวนะ รถบ้านมือเดียวเจ้าของเดิมเนี่ยผ่อนไปเยอะนะครับผ่อนไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น เอาง่ายๆนะครับ สองแสนห้าหมื่น เงินสดนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันนะเงินสดมาคุยกันเอางี้ดีกว่า ปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์จากโรงงานอยู่เลยนะสวยๆเลยนะครับผมคลัตช์นี้แบบโอ้ slipper clutch ของคาวานี่นุ่มจริงนะ อ่ะเป็นไง เงินสด เงินสดนะครับผมรับรองว่าราคาโคตรดีนะครับดีนะราคาดีเลยใครหาอยู่นะครับเงินสดโคตรคุ้มเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจัดจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าบริการฟรีค่าจัดส่งกรุงเทพได้ปริมณฑลออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทุกบาททุกสตางค์นะครับถ้ามาเซ็นกรุงเทพรับรถกรุงเทพนะครับดูนะครับประมาณนี้นะ อืมนะประมาณนี้นะครับผมใครสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับทักมาคุยทักมาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวมีนินจา ตัว เค อาร์ ที นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ สองพัน กว่าเช่นกันเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวจัดให้คลิปต่อไปนะ รอดูได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครหาอยู่นะลองมาดูนะครับลองมาดูครับเผื่อจะถูกใจนะครับผม แซด สี่ร้อย ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันสิบเก้า นะครับของแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับกุญแจสองดอก book service ครบใครหาอยู่ลองมาดูนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ